เฮกา หลานๆทุกคน ยังสบายดีกันไหม <laughs> ตอนนี้ ผมก็มาหลบลมร้อนที่โลตัส ที่ใกล้บ้านนะ คำว่าใกล้บ้าน ในกทม. ก็ต้องเดิน เกือบ กิโลเลยทีเดียวนะ ผมก็เดินมาเรื่อยๆ
โลตัสเปิดบริการสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัตรเครดิตโลตัส
นะ ในว่า เพื่อ
เรียนเชิญสมัครบัตรเครดิตได้วันนี้
เดินเพื่อสุขภาพในวัยสว
ลูกค้าที่ประกอบอาชีพพนักงานบริษัท
นะ
ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ
ก็ มานั่งตรงมุมสงบ
ธุรกิจส่วนตัวที่มีรายได้ตั้งแต่
คนไม่พลุกพล่าน นะ
15,000 บาท
ในโลตัสนะก็จะมีร้านค้า
ใช้เพียงบัตรประชาชนเป็นเอกสารในการสมัคร
ตางๆมากมายนะ
พร้อม่รับสิทธิประโยชน์ตามโปรลดได้สูงสุดถึง 5% เมื่อซื้อสินค้าใน
เป็น C1 Book เป็นอมร
โลตัสทุกสาขา ผ่อนสินค้าและเครื่องใช้ไฟฟ้า 0% ได้นานสูงสุด
หรืออะไรก็ไม่รู้นะ สรุปแล้วมันก็เป็นมุมสงบ
เติมน้ำมัน
นะ
เอสโซรับเครดิตได้ถึง 2.3%
เราก็ อย่างว่านะ
ใช้เพียงบัตรประชาชนในการสมัครเอกสารครบ 5 ผลภายใน 1 ชั่วโมงพร้อมการตัดสินงานได้ทันที
ชีวิตใน วัยสวอย่างก๋งนี่
สำหรับลูกค้าท่านใดถือบัตรเครดิตในเครือกรุงศรี
ก็ไม่เคยคิดมาก่อน
อาทิเช่น กรุงศรีเฟิร์สช้อยส์
เหมือนกันว่าจะต้องมาอยู่กทม.
กรุงศรีโฮมโปร เซ็นทรัล เดอะคอนการ์ดเซ็นทรัลพัฒนา
มาอยู่ใกล้หมอโรงพยาบาล
วันนี้ใช้แค่เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นในการสมัคร
รามา เพราะลูกสาวก็เป็น บุคลากร
ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้ที่เคาน์เตอร์บัตรเครดิตติด
ทางการแพทย์ ที่โรงพยาบาลนี้ แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไร
บริการลูกค้า
ก๋งก็ไม่เคยตรวจสุขภาพ
โลตัสนี้วันโลตัสกับลูกค้า
นอกจากไปหาหมอฟันเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้ต้องมาอยู่ในการดูแลของแพทย์ มีการตรวจสุขภาพโน่นนี่นั่น เข้าพบแพทย์เดือนละ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้าง ก็เลยไม่ได้กลับบ้านที่อุดรนะ ลูกสาวเขาก็ไม่อยากให้เดินทางเที่ยวไร้เที่ยวคือ เพราะหนทางมันไกล ก๋งก็เลยกลายเป็นคนกรุงเทพโดยปริยายนะ เผลอแป๊บๆก็อยู่กรุงเทพมา ปีกว่าเข้าไปแล้ว นะ ก็มีอาการโฮมซิกอยู่บ้าง นะ ลูกๆทางกรุงเทพเขาก็เข้าใจเรานะ เขาก็ให้การดูแลเอาใจใส่เรา แถมมีหลานตัวน้อยๆอีก2 คน ที่ช่วยคลายเหงาลงได้บ้างนะ ชีวิตคนเรามันก็ต้อง เดินหน้าต่อไปใช่ไหม โดยเฉพาะสวอย่างผม ลูกเต้าก็โตกันหมดแล้ว หน้าที่การงานก็วางไว้หมดแล้ว แต่ก๋งก็มีความฝันนะ อยากไปเที่ยวรอบโลก ไม่ใช่ไปเที่ยว3วัน7วัน15วันนะ ก๋งอยากจะไปใช้ชีวิต อยู่ในต่างแดน ในที่ต่างๆ สัก3เดือน6เดือนหรือปีหนึ่ง นะ แล้วก็มุฟออน ไปที่อื่นๆอีก ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปไม่ไหวนะ แล้วค่อยกลับ บ้าน กลับเมืองไทย มาเที่ยวเมืองไทย ในบั้นปลายของชีวิต <laughs> ชีวิตคนเรานั้นมันสั้นนัก ถ้าพอมีกำลังวังชาอยู่ อยากทำอะไรก็รีบทำซะนะ ก๋งมาอยู่กทม.ก็ไม่ได้อยู่ซื่อๆเปล่าๆปี้ๆนะ ก๋งก็ไปโบสถ์เหมือนคริสเตียนทั่วไปนะ ก๋งอยู่บางพลัด นั่งรถไฟฟ้า MRT 4-5 ป้ายนะ ก็ไปถึงท่าพระ ที่นั่นมีโบสถ์เล็กๆชื่อคริสตจักรบ่อน้ำ คนไม่เยอะนะ อบอุ่นดี ก๋งก็ไปเป็นสมาชิกโบสถ์นี้แหละ ตอนนี้ ทีมนมัสการที่โบสถ์ ก็คือนักดนตรี เขาขาดมือกลองนะ ก๋งก็อาสาสมัครจะเป็นมือกลองให้เขา อาจารย์เขาก็ถามว่าเคย ตีกลองบ้างไหม ก๋งบอกไม่เคย <laughs> อาจารย์เขาก็ลังเล นะ เพราะการตีกลองมันต้องแยกประสาทหลายอย่างนะ ก็กลัวว่าสวอย่างผมจะฝึกยากเกินไปนะ แต่ผมก็อยากลองดูนะ เพราะเราก็คุ้นเคยกับการเล่นกีตาร์คีย์บอร์ดมาก่อนนะ ก็รอให้เขาหาคนไม่ได้จริงๆซะก่อน ก๋งอาจจะเป็นมือกลองตัวเลือกสุดท้ายก็เป็นได้ <laughs> มือกลองสว <laughs> ภาพมันคงดูพิลึกดีนะ <laughs> เอาละ ภาพมาเยอะแล้วเราเข้าเรื่องของเราดีกว่านะ สำหรับคลิปนี้ผมให้ชื่อเรื่องว่า คริสเตียนทำไมต้องไปโบสถ์ ถ้าถามชาวพุทธก็ต้องว่าทำไมต้องไปวัดใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามจะไปโบสถ์ ไปวัดหรือมัสยิด มันก็แล้วแต่นะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลาม เขาก็ ก็แล้วแต่นะ อย่าง ถ้าจะพูดไปอย่างลูกๆก๋งตอนเด็กๆเขาก็ไปโบสถ์กับก๋งนะ แต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก๋งชวนลูกสาวเขาก็ไม่ไปนะ อ้างแต่ว่างานยุ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยังดีที่ลูกชายคนโตเขาเป็นคนพาก๋งไปโบสถ์นะ เขาไปโบสถ์เป็นประจำตั้งแต่เด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ อายุก็เลข30เข้าไปแล้ว นะ ก๋งว่ามันก็นานาจิตตังนะ สำหรับก๋ง การไปโบสถ์ ก็ทำให้เราได้พบปะ ผู้คน ได้ นมัสการพระเจ้าร่วมกัน มีกิจกรรมร่วมกัน มีการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน มีการหนุนน้ำใจกัน ให้กำลังใจกัน ให้ข้อคิดกันนะ ได้ฟังอาจารย์เทศนา ก็ได้ข้อคิดดีๆที่เป็นตัวช่วยในการดำเนินชีวิต ด้วยความไม่ประมาทนะ สรุปแล้ว มันก็เป็นสังคมที่ดีอันหนึ่ง ที่ ช่วยเหลือในด้าน ชีวิตของเรานะ ทำให้ชีวิตไม่เหงา เราก็มีสาระ อันนี้ก๋งก็พูดไปในแง่ทั่วไปนะ แต่ ที่สำคัญถ้าพูดในแง่จิตวิญญาณแล้ว มันมีความจำเป็นต่อชีวิตเรามากๆเลย มันทำให้เรารู้จัก ตัวเองว่าเราเป็นใครมาจากไหน คำว่าเราในที่นี้ไม่ใช่ตัวเราภายนอกนี้นะ แต่มันคือตัวจริงที่อยู่ภายในเรา พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือจิตวิญญาณภายในของเรานั่นเอง เราต้องรู้ว่าเราคือจิตวิญญาณดึกดำบรรพ์ที่อาสาลงมาเกิดบนโลกใบนี้ เพียงชั่วคราวไม่ถึง100 ปีเป็นส่วนใหญ่ เรามาเพื่อทำภารกิจบางประการตามพระประสงค์ของพระผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ที่เราชาวคริสต์เรียกว่าพระเจ้า เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเราก็ต้องกลับบ้านเดิมของเรา การมาของเราไม่ใช่ความบังเอิญ เหมือนกับที่เราไปเข้าค่ายอบรมอะไรสักอย่างที่เขาใหญ่หรือที่หาดสวนสนอะไรทำนองนี้ ได้ทำภารกิจได้พักผ่อนไปกับธรรมชาติ3 วัน 7 วันเสร็จภารกิจแล้วเราก็ต้องกลับบ้าน นะ โดยเราก็ทิ้งเขาใหญ่หรือหาดสวนสน ไว้ในที่ทางของมัน วิญญาณเราก็เหมือนกัน อาศัยร่างกายนี้มาเข้าค่ายอบรมบนโลกนี้ชั่วคราว เสร็จภารกิจ เราก็ต้องทิ้งร่างกายนี้ไว้ในโลก แล้วก็พึ่งพระเยซูเป็นยานพาหนะกลับสวรรค์ ใช่ไหม นี่คือเรื่อง ลึกๆในเรื่องจิตวิญญาณ ซึ่งผมก็จะค่อยๆอธิบาย ค่อยๆพาหลานๆไป ทีละ step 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 ไปเรื่อยๆ ขอให้ติดตามก๋งไปเรื่อยๆนะแล้วเราจะพบกันอีก บนสวรรค์ <laughs> โอเค bye bye